มาแล้วครับผมแม่มดที่เรารอคอยครับเพื่อนๆอุ้ยเสร็จแล้วด้วยเอาไงกดเลยไหมล่ะทุกคนครับถ้ากดนี่คือต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมมันจะออกมาจากตรงนี้ไหม ผมยังไม่เคยกดนะอันนี้เป็นครั้งแรกมากดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะกดเนี่ยมาดูกันก่อนเมื่อคืนนี้อัปเดตผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมเมื่อกี้ผมใส่ในส่วนของตัวนี้ตัวนี้ตอนแรกผมเข้าใจผิดครับผมเข้าใจคิดว่าในอัปเดตนี้เนี่ยเราจะใส่ได้เฉพาะตัวที่เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้นนะครับผมตัว Brainrot ปกติใส่ไม่ได้ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับเพื่อนๆจะใส่ตัวอะไรลงไปก็ได้นะครับผมมันคล้ายๆกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้เลยจำได้ไหมก่อนที่มันจะมีตู้ craft อ่ะมันจะมีให้รวมนะครับผมคล้ายๆแบบนั้นครับแต่ว่าอันนี้น่าจะดีกว่ามั้งต้องดูว่าเราจะได้ตัวอะไร <laughs> ยังบอกไม่ได้ว่าดีกว่าหรือเปล่าครับแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีตัวไหนก็สามารถนำไปใส่ตู้ได้และนี่คือทั้งหมดที่ผมได้มาในอัปเดตนี้นะครับผมมันไม่ได้ตัวแพงนะในรอบนี้นะครับผมแต่ถือว่าคุ้มครับเพราะว่าเราได้ตัวน่ารักมาเยอะนะครับผมพวกตัวที่แบบติดหมวกแล้วแบบโอ้โหน่ารักมากนะครับชอบอีเวนต์นี้มากเลยทุกคนนี่ด้วยนะครับผมเกือบลืมไปเลย lucky box มีหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเปิดกันนะครับผมขอกดตรงนี้ก่อนนะครับสาม สอง หนึ่งมาครับผมคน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 กำเนิดเกิดเป็นตัวอะไรครับโอ้ยโอ้ดินดินดุนโอ้เห็นเงินแล้ว คืนได้ไหมครับ คุณแม่มด <laughs> คืนได้ไหมนะครับผมทุกคนพอเรามาใส่แล้วมันจะแสดงให้ดูว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรนะครับผมตรงนี้รวมไปถึงอ๋อลืมบอกไปนะครับถ้ามีการกลายพันธุ์ของตัวนั้นอยู่เนี่ยเวลาเอาไปใส่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้การกลายพันธุ์ด้วยนะ คือเขาเพิ่มในส่วนของตรงนี้มานะครับอ่ะผมใส่เพิ่มก็แล้วกันถ้าผมไม่เอาแจ็คล่ะขอเอาแจ็คมาคืนได้ครับผมโอเคเอาแจ็คมาคืนได้นะทุกคน <laughs> แต่โอกาสในการออกแจ็ค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะกดเก็บแจ็คก่อนถ้างั้นแวมไพร์คาปูชิน่าติดโกแล้วก็ติดทาโก้ให้เงิน สี่แสน ต่อวินะครับเพื่อนๆเวลาผมเอามาใส่แล้วนะครับผมนี่ครับก็จะมีโอกาสได้การกลายพันธุ์ของตัวนั้นๆที่เราเอามาใส่นะครับผมโก สิบเปอร์เซ็นต์ ทาโก้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถามว่ามีโอกาสแบบได้พร้อมกันไหมผมว่ามันก็น่าจะมีครับไม่งั้นเขาคงไม่โชว์ให้เราดูนะครับผมเปอร์เซ็นต์เยอะนะแต่ว่ามันออกยากว่ะเวลาเอามารวมจริงๆแล้ว <laughs> ผมมีแวมไพร์คาปูชิน่าอีกตัวหนึ่งอันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับเพราะว่ามันติด buff อะไรไม่รู้เนี่ยมันติดไทมา ติดไทเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เท่าเดิมเลยเมื่อกี้ผมจำได้นะครับผมแจ็คสี่สิบเจ็ดนะครับหอยทากยี่สิบสี่นะครับตัวนี้มังกรสิบหกแล้วก็ปลาหมึกสิบสาม ถ้าเรากดออกก่อนเดี๋ยวผมไม่สนแล้วในส่วนของไทเนี่ยไม่เอาเอาไทออกมาผมใส่แจ็คลงไปเปอร์เซ็นต์หอยทากกับแจ็คต่ำลงนะครับผมแต่ว่าในส่วนของมังกรกับปลาหมึกเพิ่มขึ้นปลาหมึกจากตอนแรกสิบสามขึ้นมาเป็นสิบสี่มังกรสิบหกขึ้นมาเป็นยี่สิบนะครับผมแบบนี้ก็สวยเลยนะครับอีกสองตัวเราจะใส่อะไรดี ลองใส่ secret ดูบ้างดิ ใส่ secret ปลาหมึกขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด หุยบังกรสามสาม โอกาสในการออก secret งั้นเราเอานี่ไม่ดีกว่าเหรอ ใส่ secret ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมเอา meteor ก่อนนะ แป๊บหนึ่งทุกคน ลิงติด diamond ได้เท่าไหร่ครับ ลิงติด diamond หุยขึ้นมาเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการออกปลาหมึก สิบเจ็ด นะครับผม ถ้าเราดวงเกลือมากๆเลย ผมบอกเลยว่าถ้าดวงแบบโคตรซวย มันจะออกในส่วนของตัวนี้ <laughs> กับตัวนี้ ออกแจ็คกับหอยทากแต่ถ้าเราดวงดีเราก็จะได้นี่ครับ secret อันนี้ไอที่ขึ้นสีสีเนี่ยน่าจะหมายถึง Brainrot นะครับผม ส่วนที่ขึ้นสีดำเนี่ยก็คือระดับ secret นะครับ สีสีนี่คือระดับ Brainrot God นะ ผมจะใส่เป็น secret หมดเลยไหมเฮ้ยหรือว่าเราจะลองเป็นแบบ secret หมดเลยดีวะ อ่ะผมขอเอาแจ็คออกแป๊บนึงนะ secret ก็ใกล้จะหมดแล้ว เปิดกล่องแอดมินครับ เผื่อจะได้ secret มาใส่อีกสักตัวครับผม secret ไปเพื่อน ขอ secret secret ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ มาใหม่เนี่ยฮะ นกพิราบ <laughs> นกพิราบไม่ต้องมาแล้ว ต้องใส่ตัวเนี้ยเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ให้เงิน หนึ่งจุดห้า น้อยสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ขาดอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คงต้องเป็นสองตัวเนี้ยด้านบนนะครับ เราใช้ฉลามซอมบี้ก็ได้นี่หว่า ฉลามซอมบี้ให้เงินเยอะมากนะครับผม สองล้านเลยนะ แบบไม่ติด buff อะไรนะครับผม แล้วหน้าตาเขาก็น่ารักมาก เป็นฉลามแฟรงเกนสไตน์นะครับผม โอเค ใส่ไปครับ ได้อะไรครับ อู้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้ในส่วนของ Witch Hat ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางโก้ ห้าเปอร์เซ็นต์ diamond ห้า แล้วก็โก ห้า ครับ งั้นกดไปเลยครับผม กดไปเลย รอไป ชั่วโมงครึ่งนะครับผม skip ได้เลยไหม skip เท่าไหร่ครับ ขอดูราคาก่อนนะ โอเค หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux งั้นยังก่อนนะครับผม <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนี่เกือบลืมเลยนะครับ Limited Edition ไม่เหลือแล้ววะ หมดแล้วนะครับผมลาสปุกกี้สะสม สี่ Brainrot ตัวนี้ แล้วก็กด summon ออกมาก็จะเป็น Limited ตัวนี้นะครับผม ผมไม่ทันน่ะ นี่ในระหว่างที่รอครับผมสมัครใหม่เพื่อมาใช้งานนี้โดยเฉพาะครับผมเบคอน มีตัวอะไรให้รวมไหมเฮ้ยเราใส่ได้นะทุกคนเนี่ย secret เพียบเลยนะครับผม secret ครบสี่เปล่าหนึ่ง สอง สามขาดหนึ่ง <laughs> เฮ้ย secret ขาดหนึ่งว่ะ งั้นเอาตัวกากไปก่อนก็ได้ไหมอีเวนต์มาพอดีก็จัดครับ ขอถุงมือหยินหยาง ได้หนึ่งล้านไม่ต้องลุ้นนะครับผม เพราะว่าเห็นแล้วเมื่อกี้ <laughs> สายล่างหน้าจอนะครับเพื่อนๆ ได้ secret อีกตัวหนึ่งมาพอดีนะครับผมไปยกอีกหลังหนึ่งมาแล้วผมก็ตัดสินใจขายเจ้าแมวทิ้งนะ จริงๆไม่อยากขายนะครับ เสียดายอ่ะ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกครับผมบ้านมันเต็มยังไงก็ต้องขายไม่งั้นมันจะยกมาไม่ได้นะครับ ใส่ฉลามติด candy ลงไปมีโอกาสออก candy แล้วก็เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเพิ่งรู้ ว่าถ้ามีอีเวนต์ยินหยางมา เรากดรวมเนี่ยจะมีโอกาสได้ยินหยางด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้าทำไมผู้พัฒนาไม่บอกแต่แรกครับ เมื่อกี้เราลุงนี้รอยินหยางมาก่อนดีกว่าเนาะนะครับผม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกับทุกคนเนี่ยแหละโอเคใส่ไปเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นฉลาม candy มันไม่ใช่ฉลามหยินหยางนะครับผมปิดท้ายด้วยสไปเดอร์แซมมี่เปอร์เซ็นต์เราเท่าไหร่ครับทำไมเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันกับ ไอ ดี หลักเราเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมแต่ที่แตกต่างกันก็คือนี่ครับ การกลายพันธุ์นะครับเพื่อนๆดูดิเพียบเลยนะครับผมโอเคกดเลยนะ รอไปชั่วโมงครึ่งครับทุกคนครับเมื่อกี้น่าจะเป็นความโชคดีของผมมากเลยตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะในระหว่างที่เรารอเนี่ยไปหาขโมยรอก็ได้มั้งนะครับผมปรากฏว่าไฟดับครับ <laughs> ทุกคน ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมไฟดับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมันก็จะค้างเหมือนกับคนก่อนหน้านั้นที่เราเคยไปขโมยของเขานะครับผมคือกลับเข้ามาอีกทีก็หายหมดบ้านนะครับ <laughs> ดีนะไม่ได้ไปขโมยคือผมก็ยืนรอตรงเนี้ยนะครับผมจนจะชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับอีกยี่สิบวิเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอกดนะมาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรครับกลายเป็นว่าคลิปนี้ไม่ได้เน้นขโมยนะครับผมเน้นผสมปรุง Brainrot อย่างเดียว <laughs> เฮ้ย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 โอ้ย คือมัน มันขึ้นมาเป็นโครงกระดูกเพื่อนๆคือมันขึ้นมาเป็น skeleton อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็น secret นะครับผมคือ secret สองตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้นะครับผมได้ตัวนี้ ห้าแสน ก็ดีครับดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผม ห้าแสน เราเสียเอ้ยแต่จริงๆเราเสียไปเป็นล้านเลยนะเสียไปสี่ล้านน่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราใส่ระดับ secret ไปตัวเป็นล้านเลยนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรเพราะเรายังเหลืออีก ไอ ดี นะครับผมมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ กดเลยนะครับคุณแม่มดเมื่อกี้ผมได้มังกรไปแล้วไม่เอามังกรแล้วนะมังกร skeleton พอแล้วขอแค่ skeleton เฉยๆครับผมไปครับ อืม ก็ แล้วไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยนะผม ขอหวดทีหนึ่งด้วย ขอหวดแม่มดได้ไหมเนี่ย คือมันไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยนะครับผมเราใส่ไปเนี่ยมันมีกลายพันธุ์ด้วยเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมมันมีทั้งหยินหยางนะครับทั้งโกทั้งทาโก้ทั้งโอ้โห คือสารพัดกลายพันธุ์อะที่ผมใส่ไปปรากฏว่าไม่ได้เลยนะครับผมเมื่อกี้ผมใส่ secret ลงไปสี่ตัวรอบนี้ลอง Brainrot God หมดเลยดูบ้างนะครับเราเอาแจ็คคืนแม่มดก่อนนะแจ็คไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> ผมขอคืนนะตัวเนี้ยนะครับผมโอกาสในการได้เนี่ยเห็นไหมมันก็มีโอกาสในการ drop มังกร ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับผมกดไปเลย ในระหว่างนี้เราก็มาสำรวจดูคนอื่นกันก่อนนะครับผมเผื่อเขาจะมีตัวดีๆบ้างนะครับได้รวมยัง หลังนี้ก็รวมอยู่นะเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคล็อกแล้ว ใครเข้ามาแบบเนียนๆวะเนี่ย หลังนี้มี lucky block ด้วยเหรอ อ๋อ lucky block เป็นระดับ mythic นะครับผมเฮ้ยนี่ไง secret เราขโมย secret เขาดิ เอา secret เขานะครับผมแล้วเราก็เอาไปรวม เออโอเค แยกร่างไปครับผมจากนั้นสลับร่างแล้วก็ล่องหนเอาไว้ ตอนแรกผมว่าจะไม่ขโมย แต่โชคชะตาแม่มดกำหนดมาให้เราต้องทำแบบนี้นะครับผม ถ้าจะโทษก็ต้องโทษผู้พัฒนาแซมมี่เลยเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านใช่ปะทำไมไม่ยิงล่ะเพื่อน เจ้าของบ้านมาจากไหนเนี่ย รัสเซียใช่ไหมโอเค ติดธงรัสเซียที่หมวกนะครับผม เอามายกตัวเราอีก ผมเล็งตัวนี้ไว้อยู่นะครับ เพื่อนไปเอาหลามดิ เอออย่ามาทางนี้ดิ เดี๋ยวเราจะโดนลูกหลงนะครับผมยังไง เฮ้ยมันเหลือแค่ไม่กี่วิแล้วนะเพื่อน โอเค โดนสักทีนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมวางในส่วนของปั๊บ ปั๊บไป combo ต่อเนื่องเรายกเลยนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ประตูเปิดครับ เปิดแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วนะครับ ไปแล้ว cee zaa มาทำไมตรงนี้ครับเนี่ยร่างแยกผมมาไกลซะด้วย โอเค อ้อมไปครับ อ้อมไปบ้านอยู่ตรงนี้เฮ้ยใครยกใครยกวิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะโดนไปด้วยเปล่า เพื่อนอย่าทำแบบนี้ดิ อย่าจะโดน เจ้าของบ้านหรือใครไม่รู้มันสแลชใส่ผมอะไม่รู้นะเพื่อนๆ เอาเจ้าของบ้านมันไปไหนวะหลังเนี้ย ทุกคน หลังนี้เจ้าของบ้านมันไปไหนไม่รู้นะครับ อย่าบอกนะว่าไปยกบ้านผมอยู่ ผมว่าใช่แน่เลย ถ้ายกบ้านผมอยู่งั้นผมก็ขอขอตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็มาล็อกบ้านเราเรียบร้อยครับเขาลงมาไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมมี subspace ป้อมปืนรังผึ้งครบเซตเลยนะครับ ใช่ไหมยังอยู่ครบใช่ไหมโอเค บ้านเรายังอยู่ครบอยู่ครับ เราก็ไปต่อหลังนี้ เร็วเข้าเร็ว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 เหลือกี่วิแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งยกเลยเร็ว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 เอาดิเอาดิเออโอ้โหล็อกเร็วจังวะเพื่อน <laughs> นายล็อกเร็วไปไหมเนี่ยเอาเจอ subspace ผมกระเด็นไปนู่นแล้วเฮ้ยหลังนี้มันไม่อยู่แบบจริงจังนะเนี่ย เนี่ยทุกคนที่ผมยก Brainrot God เข้าไปเมื่อกี้นะครับผมหรือว่านี่เปล่าเจ้าของบ้านอ๋อนี่เจ้าของบ้านเพิ่งมาเฮ้ยเจ้าของ <laughs> เจ้าเจ้าของบ้านเน็ตไม่ดี กลับเข้ามาอีกทีอ้าวหายนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะผมแค่เอามาช่วยดูแลให้เฉยๆนะครับในระหว่างที่คุณไม่อยู่ ผมต้องเปลี่ยนแผนว่าเจ้าของบ้านเขาล็อกบ้านเร็วเกินไปนะครับเมื่อกี้เอาเป็นว่าผมจะใช้สูตร swap เขาออกมาถ้าเราได้ชั้นไหนก็เอาชั้นนั้นนะครับผมเขาน่าจะกันชั้นสองถ้าให้ผมเดานะไม่ก็ชั้นแรกนะครับบ้านเราเหลือกี่วิบ้านเราห้าสิบวิผมวาง subspace กันไว้ก่อนดีไหมแต่น่าจะกลับมากันทันอยู่นะครับผมของเขายี่สิบกว่าวิสิบวิแล้วนะครับโอเคผมวางมาแล้วนะตรงนี้นะครับจากนั้นตามด้วยรังผึ้งแล้วก็ป้อมปืน warp เลยนะ warp เลยสี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์โอเคได้ไหมได้เดี๋ยวเมื่อกี้โดนแล้วนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยินหยางไปยินหยางโอเคไปเร็ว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 ได้อยู่ได้อยู่นะจะโอ้ยมาแล้วว่ะเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านใช่ไหมเจ้าของบ้านอยู่นี่โอเคผมยิง auto lock ไม่ใช่ว่ะทุกคน คนอื่นมันมาขัดเรานะครับผมคลิปนี้ขโมยก็ขโมยไม่ได้ผสมก็ดันได้ตัวเกลือ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ